สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอนำเสนอ Crocus หรืออีกชื่อหนึ่ง Crocus ค่ะ เป็นดอกไม้ตามฤดูกาลนะคะ ดูสิคะ เยอะมาก แล้วมันงอกนะ มันดันใบไม้ขึ้นมา ตื่นเต้นมากเลยค่ะ วันนี้เจอ ดูสิคะนะ เหมือน เหมือนเก็บเห็นเลยค่ะ แหม ต้องเอาใบไม้ออกให้เห็นความสวยงามของมันนะคะ เยอะมาก เยอะ เยอะจริงๆ ไม่เคยเห็นเยอะอย่างนี้มาก่อน เนี่ย เราเอาใบไม้ออกนะคะ เราก็จะเห็น สวยมาก สวยเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยสี อันนี้สีส้มนะคะ สีเหลือง เหลืองทอง เหลืองส้มเลยแหละ เนี่ย พอเราเอา เอาใบไม้ออกนะคะ จะเห็นทั้งกอเลยเนี่ย มัน มันดันใบไม้ขึ้นมา สวย สวยจริงๆ ไม่มีที่จะบรรยายความสวยของมันนะคะ Crocus นี้มันจะเป็น จะงอกเป็นกลุ่มๆนะคะ มีหลายสี ส่วนมากก็จะมีสีเหลือง สีส้ม สีม่วง สีขาวนะคะ สีที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือสีส้ม ที่มันชัดเจนนี้เพราะว่าแสง แสงแดดนะคะ มัน มันมีแสงมากวันนี้ นี่ทำให้ส่งประกายมากเลย สวย สวยดูกอนี่ค่ะ เริ่มเติมเลย ดอกไม้ชนิดนี้เป็นพืชดอกกลุ่มเล็กๆนะคะ ดอกเล็กๆ จะสวยงามมาก จะเกิดในฤดูใบไม้ผลินะคะ หลังจากหิมะแห้งละลายไป เขาก็จะเริ่มงอกทันที ใบก็จะเป็นใบเรียวๆเล็กๆนะคะ เราจะมองไม่ค่อยเห็นใบมันค่ะ มันจะขยายพันธุ์โดยใช้ ใช้หัวมันค่ะ ใช้เง่ามัน เห็นไหมคะ อันนี้สีเดียวกันค่ะ แต่ว่าอันนี้มันอยู่ในร่ม ในร่มไม้นะคะ มันก็เลยจะเห็นเป็นอีกสีหนึ่ง เพื่อนๆจะเห็นไหมคะว่าก้านมันจะเป็นสีขาว งาม งามมากเลย เราเคยเห็นแต่มันเป็นหย่อมๆ แต่ว่าไม่ ไม่เป็นกลุ่มใหญ่ขนาดนี้นะคะ มันก็จะเกิดผสมผสานกับดอกไม้ชนิดอื่น วันนี้เรานำเสนอแค่สองสีนะคะ คือสีส้ม กับอีกสีหนึ่งก็คือสีม่วงนะคะ คือดอกมันจะใหญ่ ใหญ่กว่าสีอื่นนะคะ แต่สีขาวมันก็จะเล็กลงหน่อยนะคะ สีม่วงก็สวยแต่วันนี้สีม่วงไม่เยอะค่ะ เห็นใบมันไหมคะเพื่อนๆ ใบมันก็จะเรียวเล็ก ไม่เหมือนใบไม้ชนิดอื่น สวยค่ะ อยากเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สวยขนาดนี้อดใจไว้ไม่ไหวนะคะ คนรักดอกไม้ ดูแล้วสดชื่นแจ่มใสค่ะ ทำให้จิตใจเราเบิกบานนะคะ ชมดอกไม้แล้ว เราขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สวยค่ะสวย ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข ความเจริญนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ